Kanti kanto namo taṃ pati an atpati namo buddhāya namo buddha namo dhamma namo
การสักยันต์เป็นการสักที่ต่างจากการสักทั่วไปที่มุ่งเน้นเรื่องความสวยงามหรือเพื่องานศิลปะ แต่การสักยันต์มีจุดประสงค์หลักในเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์ เช่น จะทำให้มีโชค แคล้วคลาด ปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน และพ้นจากอันตรายต่างๆ โดยมีความเชื่อว่ารูปแบบลายสักหรือยันต์แต่ละชนิดจะให้คุณที่แตกต่างกัน และผู้ที่ได้รับการสักยันต์จะต้องปฏิบัติตามข้อบังคับที่แต่ละสำนักกำหนดไว้ เช่น ห้ามด่าบิดามารดา ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์เป็นต้น การสักยันต์มีมาก่อนอาณาจักรสุโขทัย โดยต้นแบบน่าจะมาจากขอม ในขณะที่ขอมยังครอบครองดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อประมาณ 1,400 ปีที่แล้ว เพราะอักขระและลวดลายที่ใช้สักกันนั้น เป็นแบบอักษรขอม และใช้ภาษาบาลีเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในประเทศไทยนั้น การสักสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ในอดีตข้าราชการของไทยจะทำตำหนิที่ข้อมือคนในบังคับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของแผนทะเบียน เป็นผู้บันทึกและรวบรวมสถิติผู้ชาย สันนิษฐานว่าการทำเครื่องหมายลงบนร่างกายนี้ อาจมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งในสมัยโบราณนั้น ส่วนมากจะเป็นอักขระขอมและเลขยันต์ วิวัฒนาการได้เปลี่ยนแปลงไป เหล่าเกจิอาจารย์และฆราวาสที่เก่งๆ ด้านการสักยันต์ ก็ได้นำรูปสัตว์มากำหนด แล้วเพิ่มอักขระเลขยันต์กำกับเข้าไป เพื่อให้ยันต์ยันต์นั้นมีพลานุภาพที่เข้มขลัง และสำหรับสัตว์ที่นำมาประกอบลายยันต์นั้น ที่เห็นแทบทุกสำนักต้องมี นั่นก็คือเสือ ไม่ว่าจะเป็นเสือหัวขาดของหลวงพ่อไฉน เสือตีนโตของหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระอันลือลั่น เสือเหลียวหลัง เสือเผ่น เสือคู่ เป็นต้น นั่นก็เพราะว่าเสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์ สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ครั่นครามเกรงกลัวนับถือแก่ปวงชนและสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดเกิดปีขาลหรือปีเสือ โหราจารย์ท่านมักจะทำนายทายทักตามตำราพรหมชาติว่า ผู้นั้นมักกล้าแข็ง เวลาจะไปหาผู้ใดมักไม่เกรงใจ ผู้อื่นเสียอีกกลับต้องกลัวเกรง ผู้คนมักสรรเสริญเยินยอว่าดีต่อหน้าเสมอ โดยเป็นที่นิยมของคนที่ต้องการสะสมหรือครอบครองเพื่อเสริมอำนาจบารมี และอวัยวะต่างๆของเสือสามารถนำไปผลิตเป็นเครื่องรางของขลังได้แทบทั้งตัว ตามคติความเชื่อของคนเล่นของ เชื่อว่าใครที่มีพลังของเสือไว้ครอบครอง พกหรือใช้เครื่องรางประเภทเสือ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือแกะ ตะกรุดหนังเสือ ผ้ายันรูปเสือ รวมทั้งการสักยันต์ลายเสือ จะมีพุทธคุณเด่นด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด รวมทั้งมหาอุด คนปีขานมักจะได้ดีเพราะรับราชการ ทำการเมืองจะก้าวหน้า มีอำนาจวาสนาสูง อาสาเจ้านายดีนัก มักจะสำเร็จนำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้วงตระกูล มักได้ลาภจากคนขาวเหลือง และจะอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนให้ดวงดีเด่นเป็นต้น และวันนี้ทางรายการจะมาพูดถึงลายสักเสือที่แทบทุกสำนักสักยันต์ต้องมี และชายชาตรีนักเลงสมัยก่อนนิยมสักกันมาก นั่นก็คือ ยันต์เสือเผ่น ยันต์เสือเหลียวหลัง และยันต์เสือคู่ ยันต์เสือเหลียวหลัง ความหมายของยันต์เสือเหลียวหลัง เป็นยันที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นพญาเสือโคร่งพาดกลอน ตัวใหญ่ มีลักษณะน่าเกรงขาม บ่งบอกถึงผู้ที่มีบารมี อำนาจวาสนา ดวงตาที่ดุดัน เข้มขลัง สะกดทุกสายตาให้เกรงกลัว แต่ในความเกรงขามอยู่นี่เอง ได้แฝงความมีเสน่ห์เมตตาไว้ด้วยส่วนหนึ่ง จึงเป็นยันที่มีองค์ประกอบรอบด้านครบถ้วน เหมาะแก่ผู้ที่ต้องการลายยันที่สวยงามโดดเด่น พุทธคุณรอบด้าน ทั้งการงาน การเงิน ติดต่อประสานงาน เจรจาธุรกิจ คุมบริวารลูกน้อง ป้องกันภัย การคุณไสย การคนทำของกลั่นแกล้ง แก้ไขเรื่องคดีความ หรือแม้แต่ดวงส่งเสริมดวงชะตาชีวิต เพราะคนไทยถือว่าผู้ที่อยู่ดวงชะตาเกิดปีเสือ เป็นผู้ที่มีดวงชะตาแข็งที่สุด จึงนำเคล็ดนี้เพื่อข่มดวงไม่ดี หรือเรียกว่าแก้ร้ายกลายเป็นดี พลิกชะตาชีวิต เหมาะสมกับผู้ที่มีอาชีพข้าราชการ ทหาร ตำรวจ เจ้าของธุรกิจ ห้างร้าน หรือผู้ที่มีอาชีพต้องติดต่อผู้คนอยู่บ่อยๆ ครั้ง ให้คนเชื่อมั่นไว้ใจ ยันต์เสือเหลียวหลังจึงเข้ากันได้กับผู้ที่มีวาสนาบารมีเท่านั้น ผู้ที่ได้รับการสักยันต์เสือเหลียวหลังไปแล้วนั้น ควรที่จะหมั่นสะสมบุญบารมีให้กับตัวเอง เพื่อให้สมกับตัวยันต์ที่มีอานุภาพของแรงครูมหาศาล และยิ่งปีนั้นเป็นปีฉลูหรือปีวัวไฟ ซึ่งหลายท่านที่มีดวงชะตาที่ย่ำแย่ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ควรมาสักยันต์เสือเหลียวหลังเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะได้ถือเคล็ดที่ว่า เขียนเสือให้วัวกลัว เป็นการตัดไม้ข่มนามเอาไว้ จะได้ดวงดี ร่ำรวยกันตลอดทั้งปี ยันต์เสือเผ่น ความเชื่อเรื่องเสือเผ่นเป็นความเชื่อนับถือเกี่ยวกับสัตว์ตระกูลแมวที่มีผู้ให้ความเคารพนับถือบูชามากที่สุดและมีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีการบูชาในหลายๆรูปแบบทั้งผ้ายันต์การสักตามร่างกายรวมไปถึงเครื่องรางของขลังอีกมากมายล้วนแล้วแต่ยังได้รับความนิยมในปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องเสือเพ่นมีประวัติความเป็นมาที่ไม่แน่ชัดนักแต่พอจะสันนิษฐานกันได้ว่าความเชื่อเรื่องเสือเพ่นนี้มีในสมัยที่บ้านเมืองยังเป็นป่าดงชุกชุมไปด้วยเสือโคร่งที่ดุร้าย ต่อมามีความเชื่อจากโลกภายนอกเข้ามาพร้อมกับวัฒนธรรมผ้ายันต์มนต์คาถาจากโลกใหม่ จึงค่อยๆคลี่คลายกลายมาเป็นความเชื่อเรื่องการป้องกันอันตรายจากสิงสาราสัตว์ต่างๆในป่า บรรดาครูบาอาจารย์จึงสร้างคาถาเสือเพ่นขึ้นมาอันมีความหมายว่าให้เสือเกรงกลัวจนเพ่นหนี สร้างบารมีที่ยำเกรงแด่ผู้ที่บูชาโดยเฉพาะนายพรานป่าโดยบูชากันในหลายๆรูปแบบแต่ที่นิยมกันมากจะเป็นการสักยันต์ แต่เดิมคนโบราณทั่วทั้งอุษาคเนย์มีวัฒนธรรมการสักหรือกรีดผิวหนังให้เป็นลวดลายคล้ายสัตว์ร้ายต่างๆเพื่อป้องกันสัตว์นั้นๆมาทำอันตราย ความเชื่อเรื่องการสักจึงประยุกต์กับความเชื่อเรื่องผ้ายันต์เสื้อยันต์จากนอกภูมิภาคมาเป็นการสักยันต์อย่างเช่นการสักยันต์เสือเพ่นของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม สำหรับผู้ที่ไม่ถนัดการสักก็ใช้การบูชาด้วยผ้ายันแทน นอกจากนี้ที่วัดกาหลงหลวงปู่สุดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครก็มีการบูชาเครื่องรางรูปเสือเพ่นอีกด้วย แต่ทั้งนี้การบูชาด้วยการสักยันต์ย่อมทำให้ผู้สักเกิดอาการที่จิตรวมเป็นหนึ่งกับรอยสักจึงทำให้เกิดอาการของขึ้นตามมา อาจจะกล่าวได้ว่าความเชื่อเรื่องเสือเพ่นเป็นความเชื่อที่มีพื้นฐานในศาสนาของเจ้าชายกบิลพัสนครพลตะเทสาซึ่งเผยแพร่อยู่ในอุษาคเนย์ยุคปัจจุบัน และมีความเชื่อของชายชาตรีสมัยก่อน และสตรีในสมัยนี้ก็ชอบสักยันต์เหมือนกัน ยันต์เสือคู่สุดยอดแห่งพุทธคุณเสริมตบะคมศัตรู ตำราการสักยันต์เสือคู่นั้นจะมีลักษณะของรูปยันต์เสือดุสองตัวที่กำลังจ้องตากันเขม็งทำท่าทำทางที่จะต่อสู้กัน เมื่อดูแล้วจะมีมนต์ขลังดึงดูดใจไม่แพ้ยันใดๆที่ท่านเคยศึกษามา สำหรับตำแหน่งที่นิยมสัก ส่วนมากจะนิยมสักไว้ที่แผ่นหลังทั้งสองข้าง โดยจะแบ่งจากกระดูกสันหลังข้างละตัว ผู้ที่เล่นวิชาสายเสือนี้ หากได้รับการประจุอาคมลงตามตำราแล้ว จะทำให้เกิดพุทธคุณมีอำนาจ เสริมตบะเดชะ เป็นมหาอำนาจ ใช้สำหรับควบคุมเหล่าบริวารลูกน้องต่างๆของตน และยังสามารถสยบหรือทำลายศัตรูให้ขวัญกระเจิงหนีหาย จนไม่มีใจคิดจะต่อสู้ได้ ด้วยวิชานี้ในสมัยโบราณจึงได้นิยมสักกันในบรรดาขุนศึก เพื่อใช้ในการสะกดทัพและข่มขวัญบรรดาขุนศึก และแม่ทัพของฝ่ายศัตรูให้เกรงกลัว เคยมีหลายท่านได้เคยพูดถึงยันเสือคู่นี้ว่า ยันเสือคู่จะมีพุทธคุณแรงกว่ายันเสือเพ่น ยันเสือเหลียวหลัง ประเภทยันเสือที่มีลักษณะเป็นรูปยันเสือตัวเดียว เพราะยันเสือคู่นี้ครูบาอาจารย์ท่านได้นำเอาเสือร้ายที่ดุดันทั้งสองตัวมาประจุลงอาคม แล้วประสิทธิ์ใส่ตัวเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหา ดังเช่นที่บอกว่าเสือสองตัวรุมเสือตัวเดียวย่อมชนะเสมอ ทั้งนี้ทั้งนั้นอำนาจอาถรรพ์ของแต่ละวิชาก็ขึ้นอยู่กับบารมี และสมาธิจิตของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประสิทธิ์วิชาให้ด้วยว่า ครูของใครจะแรงกว่ากัน แต่ใช่ว่าแรงครูจะเป็นปัจจัยเดียวที่สามารถวัดกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้ อำนาจจิตของตัวศิษย์ผู้ที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาเองก็มีปัจจัยด้วย ต่อให้ครูบาอาจารย์ที่สักยันต์ให้จะแรงแค่ไหน หากตัวผู้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชามาแล้ว กลับมีจิตใจวิกฤตจา ชอบสงสัย ลังเล ในตัวครูบาอาจารย์ เชื่อมั่ง ไม่เชื่อมั่ง เมื่อเจอมีด เจอปืน จิตมัวแต่ลังเล คิดแต่ว่าถ้ามันยิงมา แทงมา คงจะเข้ามั้ง ไม่เข้ามั้ง สงสัยในตัวครูบาอาจารย์แล้วล่ะก็ แบบนี้ก็คงไม่เหลือครับ เพราะเหตุนี้ครูบาอาจารย์ในอดีตก่อนที่ท่านจะรับศิษย์แต่ละคน เพื่อที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ท่านจะทำการทดสอบกำลังจิตของผู้ที่จะมาขอประสิทธิ์ประสาทวิชาจากท่านก่อนเสมอ เรียกว่าใจถึงก็ได้วิชา ใจปลาซิวก็กลับบ้านตัวเปล่าว่างั้น การสักยันต์นั้นไม่ว่าจะเป็นยันต์ด้านเมตตา ด้านแคล้วคลาด ด้านค้าขาย ด้านอำนาจ ถ้าหากท่านสักไปแล้ว แต่ยังมีจิตที่ลังเลสงสัย เชื่อครึ่ง ไม่เชื่อครึ่ง ไม่เชื่อมั่นครูบาอาจารย์ แล้วยันนั้นมันจะขลังได้อย่างไร กราบสาธุ สามแพร่ง Channel